ผมเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยโคตรทรมานเลยเหมือนตายทั้งเป็นผมพูดจากฐานะคนที่เคยเป็นโรคกรดไหลย้อนแล้วผมบอกเลยว่าใครไม่เป็นแม่งไม่เข้าใจใครไม่เป็นแม่งไม่รู้ใครไม่เป็นแม่งอุ้ยไอ้หนุ่มมาโฆษณาเกินจริงเป็นก่อนละกันแล้วก็ลองใช้ดูคืออันนี้ผมไม่ได้แบบมาตอหลงตอแหลหรือมาโฆษณา overclaim คืออันเนี้ยพูดจริงๆเราจะต้องทำยังไงอ่ะเราก็ต้องเนี่ยแหละฮะต้องมีอะไรเสริมเข้าไปเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เรารักษามาแล้ว เราดีขึ้นมาแล้วเราจะปล่อยให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่เอาแล้วเรื่องราวของวัตถุดิบจากธรรมชาติที่วันนี้เนี่ยก็มีนวัตกรรมใหม่ซึ่งผมกำลังจะแนะนำตัวนี้เนี่ยสำคัญตรงไหนก็ต้องบอกเลยบอกว่าเจ้าฮาชิ URD ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆอย่างที่บอกไปนะฮะกระเจี๊ยบเขียวกล้วยดิบว่านหางจระเข้ใบบัวบกโปรตีนจากไข่ขาวน้ำผึ้ง6 ปัน 6 ชนิดนี้นะฮะจะอยู่ในนี้เขาจบทีเดียวใน1ซองในนี้นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับถามว่ามันสำคัญตรงไหนอันนี้เนี่ยนะจะบอกว่าเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกอะมันจะเคลือบนะฮะมันจะเป็นเมือกไปเคลือบกระเพาะเราเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกรดเกลือที่มันออกมาเนี่ยก็จะโดนไอ้เจ้าเมือกเหล่านี้โปรเทคเอาไว้ให้สำหรับมันก็เป็นการเคลือบกระเพาะเอาตรงๆอย่างประมาณอย่างนั้นนะฮะก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ฉีกมาคุณจะได้กลิ่นหรือว่ากลิ่นมันจะแบบ หอมๆผมชอบนะเนี่ยแล้วก็น้ำครึ่งแก้วก็ต้องคนแบบนี้ ผมไม่ค่อยเป็นคนที่แบบเลือกกินนะผมกลัวจะกินอะไรสักอย่างหรือจะแบบหาอะไรมาแบบดูแลตัวเองสักอย่างเนี่ยผมต้องพิถีพิถันพอสมควร และที่สำคัญในเจ้า URD ตัวนี้เนี่ยเขามีอย.นะครับแล้วก็มาตรฐานโรงงานเนี่ยก็สุดยอดนะฮะ GMP ISO 9001 มี HACCP เป็นมาตรฐานอาหารนะครับปลอดภัยอ่ะเนี่ยนะฮะเราคนไปให้มันแบบเป็นหนืดๆอย่างเงี้ยเนี่ย เสร็จกินเลย อันนี้แนะนำกินตอนเช้านะ1ซอง แบบนี้ นะฮะ